ถ้าเกิดคุณมีปัญหาแบบนี้ให้ทำตามผมได้เลย ให้ทำตามผม ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็น mod ที่มันมี new input กับ old input ให้ทำตามผมเลย
Left, right,
เดี๋ยวหลายๆคนก็บอกว่าทำไง
right.
อ๋อ old input กับ new input น่าจะแยกออกกันแล้วแหละ
That's how you do it. Up,
ถ้า old input
up.
ก็ปรับเป็น new input ส่วน ดับเบิลยู เอ ดี ก็เปลี่ยนเป็น ดี เอฟ เจ เค แล้ววันนี้ผมจะมาสอนสูตรลับว่าได้ผลแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลย อ่า ผมรับรองว่าได้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน ผมรับรองว่าผ่านอย่าง
Three, two, one, go.
easy ว่าผ่านสี่ปุ่มอย่าง easy เพียงแค่กดสแปมเท่านั้นแหละ ก็คือสามารถผ่านได้อย่าง easy ผ่านได้อย่าง easy เลย ยังกับโหมด hard เป็นโหมด easy คุณจะรู้สึกเหมือนโหมด hard เป็นโหมด easy ยังไงก็ไม่รู้ คุณจะรู้สึกแบบว่าโหมด hard ทำไมทำไมมัน easy จัง ก็เพราะว่าทำสูตรตามผมนี่แหละ อันนี้คือ trick นี่แหละ ไม่ได้มารีวิว Friday Night Funkin' นะครับ มันคือ trick ของเกม Friday Night Funkin' ถ้าเกิดให้ทำตามผมนะครับ ส่วนใครที่เล่นไม่เป็น ว่าผมจะเป็น trick นะครับ มันคือ trick มันคือ trick นะครับ มันคือเคล็ดลับ เอาครั้ง ต้องขอโทษนะครับทุก คนเน็ตผมไม่ดี แต่มี เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าให้ล้างโน้ตบุ๊กหรือคอมนะครับ จริงๆโน้ตบุ๊กกับคอมผมก็ยังสะอาดอยู่นะครับ ยังสะอาด ต้องมาบอกให้ล้างทำไม มันเป็นที่อินเทอร์เน็ต ไม่ใช่ความสะอาด
Left, right, left,
อ่า
right.
โอเคนะครับ ผ่านได้อย่าง easy เลยนะครับ
That's how you do it.
เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งนะครับ
Up, down,
เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งนะครับ
down.
อ่า เดี๋ยวบางคนจำไม่ได้ อ่า ถ้า ถ้าปุ่มมันเป็นอย่างนี้นะครับ
That's how you do it.
ก็เปลี่ยนให้มันเป็นอย่างนี้
Left,
ถ้า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้
right.
ถ้า อย่าปรับตามใจชอบนะ ถ้า ถ้าไม่ถนัดอันนี้ก็เป็นอันนี้ ถ้าถนัดอันนี้ก็ไม่ต้องเลือก
Down, down.
อ่า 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 ส่วนหก หกปุ่มกับเก้าปุ่มก็เหมือนกันนะครับ สามารถผ่านได้อย่าง easy เช่นกัน โดยแค่ปรับเป็น Regen Input นะครับทุกคน อ่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวอันดับแรกไปปรับ option ก่อน อ่า ถ้าเกิดมีคีย์บอร์ดสำรอง ถ้าเล่นในโน้ตบุ๊กแล้วมีคีย์บอร์ดสำรองปุ่มนี้อ่ะดีมาก ถ้าปุ่มนี้อ่ะจะกดตามสไตล์จะกดแบบนี้ก็ได้นะ ถ้ามีโน้ตบุ๊กอันเดียว ถ้าเกิดมี ถ้าเกิดมีคีย์บอร์ดสำรองโน้ตบุ๊กก็คือต้องต้องใช้อันนี้นะครับ ก็คือทางลัดที่ดีเลย คือทางลัดที่ดีนะครับ ถ้ามีปุ่มถ้ามีคีย์บอร์ดสำรองนะครับ ก็ให้ใช้อันนี้ ส่วน ส่วนถ้ามีโน้ตบุ๊กอย่างเดียวให้ใช้อันนี้กับอันนี้ ส่วนคีย์บอร์ดสำรองอ่ะใช้ใช้อันนี้ อ่า แต่ผมใช้นี้ยังไม่ ยังไม่ใช้คีย์บอร์ดสำรอง อ่า ส่วนทางด้านอันนี้นะครับ ถ้าเข้ามาอันแรกนะครับ จะมี Char Input Normal นะครับ Char Input Normal ก็คือมันจะกดสแปมไม่ได้นะครับ ก็เลือกอันนี้นะครับ Regen Input Easy นะครับทุกคน แค่นี้ก็สามารถผ่านได้อย่าง Easy ส่วนอันนี้ ส่วนนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับ ถ้าใครจะเปิด ถ้าใครจะเปิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครจะจะทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมอยากผ่าน ผมก็อยากผ่านแบบ easy ก็เลยปิดอันนี้ ส่วนอันนี้ปิดหรือเปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่อันนี้ไม่สำคัญ แต่ผมจะเปิดจะได้ จะได้ดูการกดพลาดของตัวเอง แล้วก็ดูคะแนนไอ้ไอ้คะแนนมันมีอยู่แล้วนี่ จะได้ดูความแม่นยำของตัวเองว่ากี่เปอร์เซ็นต์ อ่า มันจะผ่านได้อย่างราบรื่นเลย ให้ทำตามผมนะครับ เมื่อทำตามผมเมื่อกี้ไปแล้ว เมื่อทำตามผมไปแล้ว คุณก็สามารถเล่นเล่นหกปุ่มกับเก้าปุ่มได้อย่างราบรื่นแล้วนะครับ แต่ถ้า
Three, two, one, go!
เอาค้าง ถ้ามีคีย์บอร์ดสำรองแล้วเลือก แซด เอ็กซ์ สองสาม จะดีมาก ตอนนี้คีย์บอร์ดสำรองผมยังไม่เสียบโน้ตบุ๊ก เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย คีย์บอร์ดแต่ก่อนมันมีเสียง แล้วทำไมตอนนี้มันไม่มีเสียงเนี่ย แล้วแล้วใช้บอทเล่นหรือไง จริงๆ ผมไม่ได้ใช้บอทแต่ผมใช้โน้ตบุ๊กเล่น เสียงมัน เสียงกดคีย์บอร์ดมันเลยจะเบา ถ้าเกิดคีย์บอร์ดสำรองบางบางทีมันก็ไม่ได้ยินนะครับ ตอนผมกำลังนั่งเล่น Friday Night Funkin' อยู่ดีๆ ไม่รู้จะทำคลิปโหมดอะไรดี ก็คือ ก็คือ ก็คือจะมาสอนสูตรลับใน พี ซี กับกับโน้ตบุ๊กอีกครั้งนะครับ เลยจะมาสอนสูตรลับ โดยที่เมื่อวานหรือสองวันก่อนหรือวันไหนก็ไม่รู้ โดยวันอาทิตย์นะครับ ผมได้สอน ผมได้สอนการเล่น ผมได้ ผมได้สอนไปแล้วนะครับ ผมได้สอนไปแล้วนะครับ เอาเอาเอาไปโดนปุ่มวินโดว์ อ่ะ โอ้โหอีกแล้วอีวินโดว์ สามารถเล่นได้อย่าง easy easy เลย แต่การโหมด hard กับโหมด easy ในโหมดซาเวนเต้นะครับ ก็ไม่สามารถใช้สูตรลับของผมได้นะ อย่าเอาไปใช้นะครับ เลือกตามใจตัวเองเลยนะครับ โหมดซาเวนเต้นะครับ ถ้าใครฝีมือเก่งๆ รับรองให้เลือก เอ แอล ที หลังจากมี เอ แอล ที ก็คือ hard กลายเป็นหมา แล้วเล่นได้อย่าง easy คีย์บอร์ดสำรองมา คีย์บอร์ดสำรองมา สามารถเล่นได้อย่าง easy เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวปรับเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงผมเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผม สามารถเล่นได้อย่าง easy นะครับทุกคน มา เรียกว่าเป็นการโกงที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช้บอท
Three, two, one, go.
ไอคีย์บอร์ด โอ้โห
Three, two.
ถ้าเชื่อมคีย์บอร์ดมาแล้วก็ต้องก็ต้องไปเปลี่ยนใน option ใหม่ อันนี้จะดีมากถ้าถ้ามีคีย์บอร์ดสำรองและเสียบคีย์บอร์ดสำรอง อันนี้คือคือทางเลือกที่ดีเลย ถ้าสี่ปุ่มกับหกปุ่มให้ใช้อันนี้ แล้วแล้วถ้ามีคีย์บอร์ดสำรองถ้าเก้าปุ่มมาให้เสียบคีย์บอร์ดสำรองรอไว้ แล้วก็แล้วก็ไปปรับ option ให้เป็นแบบนี้ สามารถเล่นเก้าปุ่มได้อย่าง easy หรือว่าใครจะเล่นตามใจชอบก็ได้ ถ้าไม่มีคีย์บอร์ดสำรองอ่ะ เล่นตามใจชอบเลยไม่ต้องสแปม มันคือสูตรลับพิเศษเลยนะ ทุกคนอย่าลืมมาใช้นะ ถ้าเกิดอันไหนสแปมไม่ได้ก็อย่าเอาไปใช้ก็แล้วกัน เอาดี เอาดี รวมมาดี รวมมาดี เป็นไง เป็นไงแจ็คกี้แจ็คกี้ เป็นไง เป็นไง เจอสูตรลับเข้าไป ผมเรียนรู้สูตรลับได้ รอผมโตกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวผมจะตัดต่อแล้วนะ เออ ไปดูใน YouTube มันมียี่สิบเอ็ดปุ่มด้วยนะครับ งั้นผมควรจะตัดต่อเป็นยี่สิบเอ็ดปุ่ม แต่จริงๆเราเล่นเก้าปุ่ม เฮ้ยเป็นแผนการที่ชั่วร้ายมาก ตัดต่อ ตัดต่อคือมันไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยกดพลาดกดพลาด ผมใช้เวลาฝึกไปไปกี่วันก็คือฝึกไม่ถึงวันหนึ่งก็ก็เล่นได้แล้วอ่ะเพลงเก้าเก้าปุ่มเนี่ย ถ้าผมสแปม ถ้า ถ้าเกิดไม่สแปมถ้าเร็วที่สุดก็คือเช้ายันค่ำอ่ะ ถ้าเร็วที่สุดก็เช้ายันค่ำถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นเกมแนวนี้หรือว่าฝึกคีย์บอร์ด หรือว่ากดคีย์บอร์ดมา โอ้โหยังเกือบแตกอ่ะ เอาเพราะว่าเสียสมาธิ ก้มก้มอย่างเดียวเลยเพราะว่าตัวผมมันสูง นวดหลัง โอ้โห อ๋อตัวผมมันสูงอ่ะโอ้โหต้อง อ๋อตัวผมมันสูงอ่ะแล้วมันก็เป็นเก้าอี้เด็กธรรมดาด้วย อ่ะแล้วสูตรลับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เล่นได้อย่าง easy แน่นอน